พามาดูเซตที่ขายดีมากๆนะครับ ดูดีๆนะครับ ราคาแค่นี้ฟรีข้าวซุป เครื่องดื่มต่างๆ เติมไม่อั้นนะครับ ไอศครีมนะครับ นี่ครับปลาไหลตัวใหญ่ๆปลาดิบสลัดปลาเงินอ่ะดูเลย ราคาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ